สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะมากับเมนูง่ายๆ แสนง่ายมากับเมนูบ้านๆกันนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำผัดแหนมใส่วุ้นเส้นค่ะโอ้ยผัดยังไงให้มันน่ากิน ผัดยังไงให้อร่อยอร่อยเส้นไม่เละไม่อืด แล้วก็แหนมมีความน่ากินน่ากิน บอกเลยเมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูประหยัดได้ดีทีเดียวเชียวค่ะ <laughs> อีกหนึ่งเมนูจากวุ้นเส้นถูกอกถูกใจแน่นอนมาเลยค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ค่ะแหนมป้ายเหลืองอ่า <laughs> นะแหนมป้ายเหลืองมันจะมีความเปรี้ยวเอามาเลยค่ะ ของการใช้แหนมเป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ การก็จะหั่นให้มันหนาหน่อยนี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ใส่มากใส่น้อยได้เลยค่ะ ของการหนึ่งท่อนยาวๆเลยค่ะ แล้วก็มีวุ้นเส้นค่ะ สี่สิบ กรัมนะคะ แช่น้ำค่ะ ไข่ไก่สี่ฟองน้อยๆค่ะ กระเทียมจีนโขลกหยาบๆนะ หรือกระเทียมไทยประมาณหนึ่งหัวก็ได้ เพิ่มความแซ่บด้วยพริกหั่นนะ ใครไม่ชอบแซ่บก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผักการจะใส่มะเขือเทศหอมใหญ่ ต้นขึ้นช่าย ต้นหอมจ้า ไปค่ะ ไปดูวิธีการผัดง่ายๆ หอมๆ น่ากินน่ากินในแบบของการกันค่ะ ค่ะ มาค่ะ ก่อนจะไปนะ มาทำน้ำซอสสำหรับผัดกันแบบง่ายๆก่อนจ้า ค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ ใช้น้ำตาลมะพร้าว สองช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน ซอสปรุงรสค่ะหนึ่งช้อน ซอสหอยนางรมจ้า ประมาณสองช้อนนะคะ น้ำเปล่าสามช้อน นี่เลยค่ะ เราก็จะได้น้ำซอสผัดแบบง่ายๆในแบบของการกันแล้วนะคะ บอกเลยค่ะ มือใหม่ขนาดไหนนะ ก็ทำออกมาแล้ว อร่อย รสชาติกินได้แน่นอนค่ะ ไปค่ะ ไปผัดกันค่ะ ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือผัดแหนมกันจ้า ผัดให้มันน่ากินนะมันอยู่ที่ลำดับขั้นตอนการผัดค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันเลยค่ะ น้ำมันพอประมาณนะ ไม่ต้องน้ำมันเยอะเกิน พริกกับกระเทียมนะคะ ใส่ลงไป อ่า พริกกันจะแบ่งแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ลงไปผัด แบบนี้ค่ะ จะเก็บส่วนพริกไว้ตกแต่งด้วยค่ะ แล้วก็เทไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดไข่ก่อน หอมแหนมมากเลยอ่ะ ยังไม่ทันได้ผัดแหนมเลย รู้สึกว่าหอมแหนมมาก กระจายไข่นะให้เป็นเยื่อๆแบบนี้ค่ะเราก็เอาแหนมใส่ลงไปเลยค่ะนี่ไข่รักแหนม ประมาณนี้ค่ะ เขี่ยกระจายเข้ากันดีแล้วนะคะ กาญก็จะใส่ในส่วนของวุ้นเส้นค่ะลงไป ตามด้วยน้ำซอสนะคะ ผักกาญจะใส่ทีหลังอ่าน้ำซอสราดลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟกลาง ค่อนมาทางแรงนะคะในการผัด ปรับแต่งรสชาติค่ะลองชิมรสชาติดูนะคะอืม เปรี้ยวสะใจเลยจ้า การจะเพิ่มเติมน้ำตาลทรายนะคะสักเล็กน้อยเพื่อความกลมกล่อม ผัดต่อจ้า นี่ค่ะผัดจนวุ้นเส้นนะคะมีความนิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ กาญก็จะมาใส่ในส่วนของผักค่ะลงไปผักไม่จำเป็นที่จะต้องผัดนานนะคะ ใส่เฉพาะมะเขือเทศกับหอมหัวใหญ่ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ผัดต่อจ้าผัดไม่นานนะคะผักเอาแค่พอสลด ค่ะตามด้วยต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายค่ะใส่ลงไปเลยพริกแดงนะคะพริกซอยที่เหลือค่ะใส่ค่ะ ถ้าแหนมใครไม่เปรี้ยวให้บีบมะนาวเพิ่มช่วยได้นะคะแต่ของการแหนมการเปรี้ยวได้ที่แล้วค่ะการก็จะพอละ เท่านี้ค่ะผัดพอผักสลดนะคะนี่ประมาณนี้ค่ะก็ยังจะผักสวยๆอยู่นะคะปิดแก๊สค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าวุ้นเส้นผัดแหนมแหนมผัดวุ้นเส้นค่ะผัดง่ายๆให้น่ากินนะคะอร่อยถูกอกถูกใจคนชอบเมนูเส้นอีกแล้วค่ะหอมฉุยๆค่ะเส้นมีความเหนียวนุ่มไม่เละไม่แฉะจนเกินไปนะคะนี่เลยค่ะอีกหนึ่งจานค่ะนำมาแบ่งปันกันค่ะเปรี้ยวแซ่บหอมชวนหิวมากมายเลยค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ เอส ไอ เอ และท่านใดที่สนใจมองหารถมือสองไว้ใช้ราคาเบาๆราคาย่อมเยาแถมยังไม่ต้องใช้เงินดาวน์อีกนะคะสามารถกรอกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า